สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ Facebook กันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเรากันนะคะ อันดับแรกค่ะ มาดูกันเลย ให้ทุกคนเข้ามาที่ Facebook ค่ะ หลังจากนั้นไปที่โปรไฟล์ของเราค่ะ คลิกเข้ามาเลย ก็จะมาในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ และให้ทุกคนไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ค่ะ คลิกเข้ามาเลย ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างล่างค่ะจะเขียนว่า ลิงก์โปรไฟล์ของคุณนะคะ ให้คุณคัดลอกเลย มันก็จะคัดลอกไปยังโปรไฟล์ของคุณแล้วนะคะสมมติว่าเราจะคัดลอกแล้วเราก็กดออกมาค่ะ สมมุติว่าเราจะส่งให้เพื่อนเนาะเราก็ คลิกเข้ามาแล้วก็ คัดลอกวางเลยค่ะ มันก็จะขึ้นลิงก์โปรไฟล์ของเราแบบนี้มาให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเรากันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ